ถ้าเราพูดถึงอาเซียนนะครับสิ่งสิ่งที่คิดถึงอันดับแรกคือภาษานะครับภาษาเนี่ยเป็นตัวกลางนะครับในการที่จะสื่อสารกัน,นครับซึ่งภาษาที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษทีนี้อย่างโรงเรียนเราเนี่ยครับมีหลักสูบภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับการที่มีครูฟิลิปปินส์ครูต่างชาติและอาสา,าสมัครนะครับทำให้นักเรียนของเราเนี่ยครับ กล้านะครับที่จะเข้าหากล้าที่จะเข้าหากับชาวต่างชาติมากขึ้นนะครับอย่างแต่ก่อนเห็นชาวต่างชาติแล้ววิ่งหนีครับตอนนี้นะครับเด็กก็วิ่งเล่นกับชาวต่างชาติอะไรไปเลยรับไม่ไม่กลัวไม่ไม่กลัวครับไม่กลัวที่เชื่อแล้วไม่ไม่ใช่แค่เด็กๆครับรวมไปถึงกับชาวบ้านรวมถึงชาวบ้านใช่ครับอย่างตอนกลางวันเนี่ยอาสาสมัครกับ ทิชเชอร์ฟิลิปปินเขาก็จะทํางานในโรงเรียนเราครับสอนส่วนตอนเย็นจะเป็นเวลาว่างเขานะครับเขาสามารถเดินไปตลาดนัดหรือว่า,าจะทํากิจกรรมร่วมกับชาวบ้าน,นครับตอนเย็นอย่างเล่นฟุตบอลในโรงเรียนเนี่ยครับ mm hmm. ซึ่งถ้าครั้งแรกเนี่ยชาวบ้านอาจจะยังพูดไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นประจาประจาทุกวันอย่างเงี้ยครับ mm hmm. เขาจะเกิดความเคยชินแล้วเขาจะเกิดาการกล้าพูดนะครับ mm hmm. กล้าพูดมากขึ้น ชาวบ้านก็ได้ภาษาด้วย<ช>ครับยังไปไปจ่ายตลาดใช่ไหมครับใช่ค่ะอย่างฝรั่งเขาถามว่าราคาเท่าไหร่เขาก็สามารถตอบได้สื่อสารได้และที่สําคัญเลยก็คือเ,อาเขาถ้านักเรียนมีศักยภาพในในเรื่องของภาษาอังกฤษเนาะมันก็จะทําให้เขามีความพร้อมแล้วก็ศักยภาพของตัวเองก็จะสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะใช่ครับเราจะเห็นได้ว่าไม่ใช่แค่นักเรียนได้แค่ในโงเรียนฮะ บริบทรอบข้างของเรียนเราไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือว่าหน่วยงานต่างๆครับก็บางครั้งก็มีการไปอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานนะครับให้เรื่องภาษาอังกฤษซึ่งก็แล้วแต่ว่าช่วงนั้นจะเป็นอาสาสมัครจากประเทศไหนก็จะเป็นอังกฤษเป็นอเมริกันหรือว่าจะเป็นคนในอาเซียนของเราเนี่ยถ้าเป็นในช่วงเวลานั้นก็จะเข้าไปอบรมในสํานักงานเขตให้กับเจ้าหน้าที่ในเขตหนึ่งและสองก็บางครั้งก็ไปจัดไปอบรมไปสอน ให้กับกศนอของอำเภอค่ะศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะเป็นเด็กนักเรียนซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่ของกศนเนี่ยเรียนสอนภาษาองกฤษใช่ครับก็ตรงนี้ก็เราก็เลยเ,เห็นว่ามันน่าจะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการเขาเรียกว่าอะไรอะอาเซียนเนี่ยครับเป็นตัวภาษาเนี่ยสำคัญ ครับถ้าพูดถึงศูนย์อาเซียนของโรงเรียนนะครับก็โรงเรียนเรานะครับมีศูนย์อาเซียนอยู่นะครับทางจะใหญ่ทีเดียวนะครับเพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับของภาคเหนือนะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆของอา,อาเซียนนะครับที่โรงเรียนเราได้ทำนะฮะแน่นอนนะครับว่าก็คล้ายๆกับ โรงเรียนอื một, ่นๆก็คือมีการจัดกิจกรรมต่างๆในวันอาเซียนนะครับการเรียนเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมอะไรต่างๆของอาเซียนนะฮะแต่ว่าที่ของโรงเรียนของเรานะครับที่เด่นๆเลยคือการแลกเปลี่ยนนะครับการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างประเทศนะครับกับเพื่อนๆแถบอาเซียนนะครับอย่างที่ผ่านมานี้นะครับเราก็จะมี นักเรียนนะครับจากประเทศอินโดนีเซียนะครับจากประเทศสิงคโปร์นะครับแล้วก็จากประเทศมาเลเซียอย่างเงี้ยครับเข้ามา,าเรียนรู้วัฒนธรรมอยู่กับพวกเรานะครับเราก็แลกเปลี่ยนกันเอาเด็กเราไปเรียนวัฒนธรรมของอต่างประเทศ เด็กๆต่างประเทศก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของไทยนะครับนอกจากนั้น,นะฮะกลุ่มอา,อาเซียนของเรานียังมีการาเขาเรียกว่าให้ความรู้จัดบอร์ดต่างๆให้กับนักเรียนแล้วก็ให้กับผู้ปกครองด้วยครับผมอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับของอาเซียนครับผมสารรังกฤษนะครับแน่นอนครับเป็นภาษาที่ใช้คุเคตกันนะครับระหว่าง ประเทศนะครับเนาะคือเราจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นศูนย์กลางแต่แน่นอนถ้าพูดถึงภาษาอังกฤษกับเด็กไทยนะครับเด็กไทยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่กับภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมใช้หลักการนะครับคือเล่นนะครับเล่นเล่นกับภาษาไม่เน้นการสอนในช่วงแรกๆนะครับเราจะทําให้เด็กเนี่ยสนุกกับภาษาอังกฤษให้ได้ก่อนหนึ่งรักในภาษาอังกฤษก่อนก่อนที่เราจะาลงอักกรัมมาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราต้อง รู้จักวิธีเช่นการใช้เพลงใช้เกมนะครับมาดึงดูดนักเรียนให้กับให้รัรรกภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็ถ้าเป็นเด็กโตเนี่ยเราต้องพูดถึงให้เด็กเห็นความสําคัญของภาษาอังกฤษว่าระหว่างคนที่พูดภาษาอังกฤษได้กับคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้โอกาสแบบไหนมันจะได้เยอะกว่ากันภาษาอังกฤษมี ความสําคัญยังไงกับตัวนักเรียนอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เวลาด้วยด้วยความที่ว่าเราเป็นครูต่างประเทศนะครับเนาะสังกัดคุณมสารภาษาต่างประเทศเวลานักเรียนทักมาเราจะตอบกับเป็นภาษาอังกฤษนะครับเช่นค,คุณครูครับไปไหนเราก็ตอบไปเลยว่าเป็นภาษาอังกฤษว่า I'm going to, going to อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับแล้วนักเรียนก็จะได้เป็นการสื่อสารตลอดเวลานะครับแล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นน่ะนักเรียนเวลาเราเจอเราปุ๊บเขาก็ทักเป็นภาษาอังกฤษมาเลยนะครับอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น จากสิ่งที่ใกล้ตัวนักเรียนนะครับเนาะก่อนที่เราจะาปลุกฝังเรื่องอย่างอื่นนะครับผมให้เด็กรักภาษาอังกฤษก่อนครับถ้าพูดถึงภาษาอังกฤษอะถ้าถ้าเครียดเนี่ยเด็กก็จะไม่ค่อยชอบงนั้นผมก็จะมีวิธีการทําให้เด็กอะสนุกกับการสอนเหมือนกับว่ามาเรียนเหมือนจะไม่ได้อะไรเยอะแต่ก็ได้เยอะอะไรเงี้ยครับคือเราจะไม่เน้นว่าอ่ะเปิดหนังสือดูกระม,มาไม่มีครับ เราจะใช้แบบว่าการเล่นหรือการยกตัวอย่างอะไรที่ใกล้ๆกับนักเรียนหรือว่าเรา,รา,เราถามตอบนักเรียนถ้าเราถามนักเรียนไปปุ๊บนักเรียนอาจจะตอบภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็พยายามไกด์ให้เขาพูดภาษาอังกฤษให้ได้เยอะที่สุดอย่างเงี้ยครับก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องเด็กที่ไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษนะครับผม So in school we have we have as what Ajahn Nishapa mentioned we have ASEAN Survival Club wherein we focus on English language. Uh, once a week they come to study with me for an hour, and aside from the English classes they have, because they have um, English classes with math, science, because they're in English program, um, they come to me for for. Um, to study English for for conversation um, aside from that we also uh, introduce Filipino language in our club because uh, that's our adopted uh, language in school um, and so we introduce uh, the language by using songs we also sometimes we watch um, video clips um, and yes, we also introduce them uh, dances um, just to encourage them to, to speak the language. Normally, um, yes, um, students, they have a little bit of a problem when it comes to English language, but um, um, we, we, we solve the problem by um, normally when i um, have classes with them i usually use pictures um, to let them uh, learn the vocabulary um, and then with pictures we introduce vocabulary and then after that we i usually let them use the new vocabulary into a sentence so that um, with the vo vocabulary with a new vocabulary they have learned they will be able to use it in a sentence and then after that they become familiar and then it becomes um, uh, it becomes part of their stock knowledge